อ๋อ super power up full power โอ้โห บอสเท่า รับไป ย่อ นี่เป็นไงครับดาบกัส ไอ้เหี้ย damage มันสะใจจริงๆว่ะดูดิ สวัสดีครับหมี luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Elden Ring นะครับวันนี้หมีจะมาเล่นดาบใหญ่ Full Power นะครับผม พี่กัสนั่นเองหลายคนชอบบอกว่าดาบใหญ่เกมนี้ไม่เก่งดาบใหญ่กากอู้ดาบใหญ่เล่นทำไมอู้ดาบพี่กัสกากโอ้เดี๋ยวหมีเล่นให้ดูครับว่าจริงๆดาบใหญ่มันโหดนะครับแต่ว่าเราต้องมี buff เขาเรียกว่า buff ชื่ออะไรนะเดี๋ยวหมีบอกก่อน เราต้องมี buff จิตมั่นแห่งอัศวินราชานะครับ buff มันชื่อว่า อะไรนะ Royal King Royal King ครับผมหมีจะใส่ buff เนี่ย2 op เลยเนาะเดี๋ยวหมีลองตี boss ให้ดูนะครับว่าจะแรงแค่ไหนเนาะโย่ขอพลังด้วย นะครับเราก็ลุยเลยครับน้องไก่ซะหน่อยเดี๋ยวไม่แรง เข้ามาเลยโอ้โห ลองทำดูเนาะไงก็ให้กำลังใจหมีได้นะครับว่าหมีจะทำได้หรือเปล่าโย่ มือ buff full power ยังไงล่ะโย่เฮ้ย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  โย่ โย่ เวน ไม่โดนครับจบ อันนี้ขอถอยตั้งหลัก <laughs> เดี๋ยว มัน ไอตัวนี้เล่นยากอยู่ มันไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เราเท่าไหร่ เรามีขอ buff ใหม่ครับจุ๊บ มา เฮ้ย นี่ครับดอกละ 3,500 โดนเข้าไปครับดอกเดียว ดอกเดียวเสียวเลยครับบอกเลย นี่มีทดสอบ damage นะ เสร็จแล้วเราก็มา buff ต่อนะครับ เวน โอ้ย buff ผิดว่ะเดี๋ยวขอเติมก่อน <laughs> buff ผิดข้างครับ ไม่เป็นไรทำอย่างนี้ก็ได้ละช่างมัน โอ้ยเต็มเต็ม เดี๋ยวนะบอสมันไม่ให้วันนี้คงไม่ได้โดน damage แต่อยากแต่ทดสอบ damage ไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมีของใหม่ครับ ยังเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ยอ super power up full power โอ้โหบอสถ่ายไปครึ่งหลอดเลยครับ มาพี่มาริเกต ฮึบโย ฮึบโย อะไรกันครับเนี่ย ยูฮู อะไรเฮ้ยเดี๋ยวขอ buff ก่อน ยูฮูยูฮู ขอ buff แป๊บนึงยูฮูยูฮู ยูฮู เออ เออ ยูฮู โหไม่ได้ buff เลยอ่ะขอหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว แม่งไม่ให้ buff เลยอ่ะเอา buff แล้วมา ยอ ฮึบยอ ฮึบโอ้ไม่โดน แต่ครับอย่างงี้ ไม่ทันแล้ว ขอ buff แป๊บนึงพี่ชาย มาข้าได้ buff แล้ว รับไป ยอ นี่เป็นไงครับดาบกัด ใครยังบอกว่าดาบกัดไม่แรงฮะดูพลังซะก่อน สอบมาริเกตครับดอกละ 4,500 แล้วนี่หมีไม่ได้สไลด์นะอันนี้คือตัวเลยครับผมเพียวๆ ถ้าเราใช้สไลด์นะแล้วเราใช้ดาบใหญ่อย่างนี้นะสไลด์โหดมากครับสไลด์กระโดดฟันดอกละ 4,000 อะ ดีไม่ดีอาจจะ easy กว่าดาบคาตาน่าอีกฮะ อันนี้หมีก็เลยมาเป็นไกด์ให้เพื่อนๆเห็นถึงความโหดของดาบใหญ่นะครับใครบอกว่าดาบใหญ่กากดาบใหญ่เรามาลองดาบพี่กัสแบบนี้ครับลองมาใส่ดาบพี่กัสแบบนี้แล้วก็ใช้ buff แบบนี้นะกระโดดสับทีดอกละ 4,000 ตะกี้เพื่อนๆเห็นยังมาริเกตยังร้องขอชีวิต เดี๋ยวหมีให้ดูของใส่นะครับว่าหมีใส่เป็นของอะไรเนาะ อุตะกี้มาริเกตหมีโดนไปทีนึงแม่เลยอะถ้ามาริเกตตะกี้ไม่โดนก็ no damage แล้วนะ พลาดไปช็อตหนึ่งเนี้ยชุบ อันนี้เราก็จะไปเนื้อเรื่องหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวหมีมาแนะนำ guide ดาบก่อนให้เลยนะครับ เรามาดูความแรง over power super power ได้เลยครับว่าดอกละ 4,500 เป็นยังไงจริงๆมันแรงได้มากกว่านี้ถ้าเกิดหมีกินน่องไก่เนี่ยหมีกระโดดสับเนี่ยจะดอกละ 5,000 นะพูดจริง คือแบบฟันทีบอสดุ้งอ่ะ อันดับแรกบอสskill ที่เราต้องใช้นะครับก็คือ buff over strength ก็คือ buff ไฟเอ๋ยจงมอบพลังเพลิงให้แก่ข้า buff เนี่ยครับสำคัญมาก ให้เราใส่อะไรก็ได้ครับเนี่ยให้เรา buff ได้นะนี่ดาบใหญ่หมีใช้เป็นดาบกัดครับผมบวก25 2อันเลยครับ ออฟหมีใช้เป็น จิตมั่นแห่งอัศวินราชานะถ้าเพื่อนๆออฟจิตมั่นแห่งอัศวินราชาคือเวลาเราใช้ออฟเนี่ยเรา buff เนี่ยเรา buff ข้างหนึ่งพลังโจมตีบวกเท่าหนึ่งเพื่อนๆฟังไม่ผิดบวกเท่าหนึ่งจริงๆเว้ย แล้วก็ถ้าเราใส่2ออฟเป็น2ออฟนี้ก็แต่ว่าข้างหนึ่งสมมติดาบข้างหนึ่งเราฟันดอกละพันใช่ป่ะเราใส่2ดาบเนี่ยฟัน 2,000 เท่ากับว่าเราออฟเนี่ย2อันเนี้ยจาก 2,000 ก็จะเป็น 4,000 ดีไม่ดีเป็น 4,500 ที่หมีสับมาริเกตตะกี้เห็นป่ะส่วนชุดเราใส่อะไรก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยขอแค่อย่างหนึ่งคืออย่างของหมีเล่นเป็นโดน damage อยู่แล้วเนี่ยหมีจะใส่เซตสวยๆอย่างเดียวไงเพราะว่าไม่เน้นโดนอยู่แล้วเพราะโดนไงกูก็ตาย <laughs> แล้วก็ออฟนะคะแล้วก็เครื่องประดับหมีใส่ตามนี้เพื่อนๆสามารถใส่ได้นะครับคือหมีเน้นแรงเดียวเลยคือกระโดดสับคือถ้าพูดถึงดาบคู่ยังไงเราต้องเน้นแรงครับ แล้วก็ออฟต่อไปเพิ่มพลังโจมตีไม่ได้พีเต็มในเมื่อถ้าเราเล่นเป็นสายโดน damage คือไม่โดน damage อยู่แล้วเราก็จัดพลังโจมตีเต็มไปเลยครับเพราะยังไงพลังเลือดเราเต็มเราก็โจมตีแรงถูกไหม ต่อไปค่าเพิ่มพลังเสียหาย ค่าเพิ่มพลังแต่ละความเสียหายหมายถึงว่าพลังเราจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มด้วยเนี่ยมีจะใส่คู่กันมาริกากับลาดาก็เห็นปะ แฟนกันเนาะก็ใส่คู่กันเลยบวกพลังโจมตีคือเอาง่ายๆแต่ถ้าโดนจุกนะถ้าเราใส่2อย่างเนี้ย ก็อย่างที่หมีบอกครับหมีใส่แค่นี้แหละฮะ เนี่ยโผล่มาใช่ป่ะเริ่มมาเราก็ buff เนี่ยไฟเอิ่นจนมอบพลังแก่ข้าก่อนก็คือ buff over เนาะ เนี่ยเราก็ buff นี้ก่อนครับชวบชอยิ่ง strength เยอะยิ่งบวกเยอะนะ แล้วก็เราก็มาใช้ดาบกัดเนี่ยให้เรากดสามเหลี่ยม L1 ก่อนเพื่อถือดาบซ้ายมือเดียวเราก็กด buff หนึ่งที เสร็จแล้วเราก็กดไป buff ขวาหนึ่งทีครับแวบเนี่ยแค่นี้ครับเราก็จะ buff ขาวเนี่ยสองข้างเราก็กระโดดสับเลยครับ โอ้เชื่อโดนหนึ่งดอก 4,500 ฮะหมีบอกเลย โดนทีเดียวขอร้องชีวิตบอกเลยตะกี้มาริเกตหมีไม่ได้ใช้สแลมด้วยเห็นไหมฮะแล้วตะกี้เกือบจะโดน damage ด้วยพอดีไปพลาดโดนทีหนึ่งน่าเสียดายมาก แต่ถ้าเกิดเล่นหลายๆรอบได้ครับโดน damage โดยดาบใหญ่ช้าๆนี่ด้วยครับแต่ว่าเราไม่เน้นฟันธรรมดาเราเน้นกระโดดสับนะ อันนี้ครับเท่าสงครามหมีให้ดูนะจิตมั่นแห่งอัศวินราชาภาษาอังกฤษชื่อว่าRoyal Knight Resolve ครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้วิธีเอาก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างหมีได้นะเดี๋ยวหมีจะทำคลิปพาไปเอาเพราะว่าทางไปเอานี่คือแบบค่อนข้างแบบ มันอยู่ปราสาทแมกมาครับไอ ปราสาทงู5เสียนนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นทางลับไปโหทางไกลลึกมากถ้าเพื่อนๆไม่รู้วิธีเอาก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวหมีทำเป็น guide คลิปให้เลยเนาะเพราะว่าถ้าเราจะเล่นดาบใหญ่เอาแบบ full power แบบนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ buff นี้สำคัญครับเพราะว่าบวก damage เราเท่านึงอะ แล้วก็ status นะครับก็ตามหมีได้นะ หมีจะ strength 93 ชำนาญเห็นป่ะตอนนี้หมีไม่ได้เล่นคาตาน่าแล้วหมีก็จะไปเล่นดาบใหญ่เห็นป่ะหมีจะไป strength อย่างเดียวเพราะว่าเรา buff อะ strength เนี่ยยิ่งค่าความแข็งแกร่งเยอะเวลาเรา buff มันก็ยิ่งบวกเยอะครับพลังชีวิตหมีเอาแค่33พอเพราะว่า จริงๆหมีจะเอาแค่14ไม่ up ด้วยแต่ว่าบางทีหมี โดน monster ข้างทางตีทีเดียวตายไง บางทีโดนลุมมันเล่นไม่ได้เลยเว้ยหมีก็เลย up แค่แบบโดนทีเดียวไม่ตายแต่ว่าบอสนี่ยังไงเราก็โดนทีเดียวตายเราก็ช่างมัน ความทนทานคือหมี73เลยครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องขนาดหมีเอาแค่50เพราะว่าเราต้องใส่ดาบใหญ่2อันน้ำหนักต้องใช้เยอะถูกไหม ส่วนของแล้วแต่เพื่อนเลยเพื่อนจะใส่เกราะหนักก็ได้แต่หมีเน้นแฟชั่นไง เพราะไงหมีก็โดนทีเดียวตายอยู่แล้วไงก็เลยแบบเล่นสาย no damage อยู่แล้วก็เลยช่างมันเราเล่นเน้นแรง เนี่ยครับประดับใส่ตามหมีเลยครับแค่นี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังคิดแบบยังอยากแรงกว่านี้ให้กินไก่ฮีโร่นะครับก็เนื้อบุก้า กินเข้าไปใน damage 5,000 แน่นอน เดี๋ยวหมีไปลอง damage ให้ดูดีไหม ลองบอสอีกตัวหนึ่งก็ได้บอสนักเวทตรงนี้เนาะ มันไปยังไงวะลืมละ เฮ้ยมันไปทางไหนวะทางเนี้ย เดี๋ยวหมีลองสับบอสให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะในความแรงเพราะว่าตะกี้แบบมาริเกตมันโดนแป๊บเดียวตายแล้วว่าสิ้นใจแล้วว่ามันไม่ใช่อะเนาะ แต่ตัวนี้ก็เราก็ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่านักเวทมันก็ค่อนข้างกวนอยู่เนาะแต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองไปดูดีกว่า สับแบบเน้นๆเชื่อกันให้ดูเลยครับว่าแรงจริงไหม เพราะว่ามัน full power จริงไหม ไปทางไหนว่าหมีก็ลืมแล้วว่า <laughs> ทางนี้แหละใช่ใช่ จริงๆเดี๋ยวหมีไปทดสอบ damage กับ monster ข้างล่างได้นะมันจะมี monster ยักษ์อะที่เราลงท่อไปอะครับ แต่ตัวนั้นพลังเยอะอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีเล่นตัวนี้ให้ดูเลยก็ได้ครับเพราะว่าใช้กับบอสอะมันคือเป็นอะไรที่บอกว่าเราได้ผลหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆเล่นตามหมีได้นะครับสำหรับบางคนคือมีคนถามหมีเยอะมากเรื่องดาบใหญ่แต่ว่าตอนนั้นหมีเล่นคาตาน่าไงแต่ตอนแรกที่หมีจบครั้งแรกหมีเล่นดาบใหญ่ดาบกัดเนี่ยเลยนะคือหมีเป็นคนที่แบบชอบดาบใหญ่อยู่แล้วเว้ยเล่น Dark Souls เล่น Demon's Souls คือหมีเล่นดาบใหญ่หมดเว้ย แต่ดาบใหญ่อ่ะมันเราต้องมี buff ที่หมีบอกเนี่ยราชันเนี่ยเราต้องมีก่อนครับแล้วมันถึงจะโหดไงถ้าเราไม่มี buff เรา buff ของดาบกัดดาบกัดมันเบาอ่ะเนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาสู้กับบอสเลยดีกว่าครับไม่ต้องพูดมากคำเพลงกันละมาถึงก็หวดเลยเพราะยังไงเราก็รู้ว่ายังไงเขาก็ต้องสู้กับเราเนาะหมีกินน้องไก่ฮีโร่เล่นเลยนะเพราะว่าเราสามารถทำได้เนาะ ว้าใส่เลยครับไม่พูดจาทำเพลงแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนะมันก็ขึ้นเดี๋ยวนะมันก็ขึ้นใส่เราก่อนเลยแล้วเนี่ย โอเคน่าจะใส่ใช่ไหมนะเราไม่ต้องพูดทำเพลงกันแล้วเฮ้ยยอมเฮ้ยโอ้โหโดนหมดหลอดเลยครับ เป็นไงฮะแรงไหมฮะสับทีเดียวบอสก็หมดหลอด <laughs> เดี๋ยวให้โอกาสเขาก่อน แต่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะเราไปให้โอกาสเขาอะ เพราะว่าเวสไอตัวนี้มันแรงมหาศาลอยู่ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนายจะวิ่งเข้ามาใส่เราไม่ได้เราเป็นสายต่อสู้นะเว้ย จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขอโทษแป๊บนึงคุณเล่น เดี๋ยวนึงนะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือ buff มันหมดเร็วฮะเพราะนั้นเนี่ยพอเรา buff เสร็จเราต้องรีบตีนะ อ้าวพอมันพลาดเราก็สับ อ้าวโอ้โหบอสตายเลยครับอ้าวเราก็ตายเวรกรรม คือผมก็ตายพี่ ไม่ได้ใส่เลยอ่ะ นี่จะร้องเลยวะ มาก่อน ไอ้เหี้ย damage มันสะใจจริงๆว่ะดูดิ สองทีอ่ะ ใครยังบอกดาบใหญ่เบาอีกวะเนี่ย เนี่ยครับพลังของดาบใหญ่ครับผมมนุษย์ไม่อาจสังหารเทพเจ้าแต่ว่าพี่กัสเนี่ยกระโดดฟันสองทีครับเทพเจ้าร้องเลยครับบอกไว้ก่อน ครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าพลังของดาบกัส น่าจะทำให้เพื่อนๆไปเล่นสายดาบใหญ่เพิ่มเติมได้นะครับ หมีก็พยายามเล่นทุกสายเนาะเพราะว่ามีคนขามหมีดาบใหญ่เยอะมากเนี่ยครับถ้าอยากเอาดาบบ้าพลังเลยอะน้องไม่ต้องไปเล่นดาบไหนเลยครับดาบพิกัส2เล่มจบครับผมจบทุกคอนเทนต์ครับหมีบอกเลยเนี่ยหมีเล่นให้ดูเลยครับ นี่รอบ NG บวกเลยนะสับบอสอะอย่างกับลูกขนุน นี่คือพลังของดาบกัสสินะเนี่ยโอ้โห โอเคครับยังไงก็จบกันไปสำหรับ Elden Ring guide สอนดาบใหญ่นะครับนี่คือน่าจะแรงที่สุดในเกมนั่นแหละถ้าถามหมีนะถ้าเพื่อนๆเล่นไกด์นี้นะหมีมั่นใจเลยว่า สับบอส3ทีครับตายหมดแน่นอนหมีเล่นให้ดูแล้วครับว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะเนาะ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับเดี๋ยวจะทำสายเวทให้ด้วยเนาะแต่ว่าตอนนี้โหดาบใหญ่มันมากเลยขอเล่นดาบใหญ่ก่อนแล้วกัน <laughs> ครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสวัสดีนะครับฮี